น่าเสียดายว่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดูนะครับ หน้าฝน มีผักอะไรให้กินบ้างนะครับ รอบๆบริเวณนะครับ นี่นะครับเป็น ยอด อะไรครับ
ฟักทอง
ฟักทองนะครับ ยอดฟักทอง
ธรรมชาติ
ฟักทองมันขึ้นเองนะครับอันนี้ที่ เราเคยกินแล้วก็ทิ้งขว้างนะครับ <laughs> มันก็ขึ้นมาเองตามธรรมชาตินะครับ สามารถเก็บไปกินได้นะครับ ยอดฟักทองนะครับ ไปต้มน้ำซุปก็ได้นะครับ แล้วก็ไปผัด ก็ได้นะ
ผัดใส่ไข่
ผัดใส่ไข่นะครับ แล้วก็ ดอกฟักทองนะครับ ดอกฟักทองเดี๋ยวให้ดูนะครับเผื่อใคร ไม่รู้นะครับว่ากินได้
อันนี้ลูกฟักทองแล้ว
นี่ดอกไหนหันดอกมาให้ดูหน่อยสิ
อันนี้ดอกตัวเมีย
หันดอกมาให้ดูหน่อย
อันนี้ดอกตัวเมีย
ดอกตัวเมียนะครับ จะมีลูก
นี่มีลูกนี่
เนี่ยนะครับ นี่กำลังจะมีลูกนะครับ
นี่
นี่เป็นดอกฟักทองนะครับ นี่ก็สามารถเด็ดไปกินได้นะครับทำน้ำซุปก็ได้ กินได้ไม่ใช่แค่ยอดนะครับ กินดอกก็กินได้นะครับ แล้วก็ ลูกก็กินได้นะครับฟักทอง
นี่ดอกตัว
เมล็ดก็กินได้นะครับฟักทองนะครับ
นี่ดอกตัวผู้
แล้วก็นี่ดอกฟักทอง
ดอกตัวผู้
นี่นะครับ ไม่มีลูกนะครับ ตัวนี้
ดอกตัวผู้นี่
ตัวผู้จะไม่มีลูกใช่ไหม
ครับผม
ตัวเมียจะมีลูก แล้วพอผสมเกสรกันปุ๊บแล้วลูกมันถึงจะโต ใช่หรือเปล่า
ใช่ครับ
ลง YouTube เนี่ยอย่ามา
แต่จริงๆโมหรือเปล่าไม่รู้แต่ที่แน่ๆคือลูกตัวเมียนะมันก็จะผสมเกสรของมันเอง
โม้เอาอย่ามาโม้นะ นี่นะครับนะขอดูผักที่ได้เก็บมาได้นะครับ นี่นะครับ ยอด ได้ต้มน้ำซุป1หม้อนะครับ แล้วก็ผัดได้อีก1กระทะนะครับ ได้2เมนูนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนที่ดูนะครับ ไม่มีตัดนะครับคลิปนี้ <laughs> ยาวๆไป สวัสดีครับ ของแถมนะครับของแถมนี่บวบป่านะครับ นี่ยอดบวบป่านะครับ
กินได้
นี่ก็กินได้นะครับ ลักษณะใบจะเป็นอย่างนี้นะครับ บวบป่าหรือบวบบ้านเนี่ย
บัวป่า
บวบป่าใช่ไหมครับ
ลูกมันจะขม
ลูกจะขมนะครับกินได้ใช่ไหม
ยอดมันกินได้ลูกมันกินไม่ได้
ยอดมันกินได้ลูกมันกินไม่ได้นะครับ
ลูกมันจะขม
ลูกจะขมนะครับยอดกินได้นะครับตัวนี้นี่ก็เด็ดไปทำน้ำซุปได้ใช่ไหม
ใช่ใช่
ผัดก็ได้นะครับ
ต้ม
คล้ายๆมะระใช่ไหมพี่ยัน
แต่อันนี้มันไม่ได้ขมเหมือนยอดมะระนะ
ไม่ได้ขมเหมือนยอดมะระ
เหมือนยอดมะระหวานนะ
อ๋อเหมือนยอดมะระหวานนะครับ ครับ โอเคขอบคุณนะครับสวัสดีครับ โอเคนะครับพอเราเด็ดยอดมาแล้วนะครับเราก็ต้องมาคัดนะครับ ถ้าอ่อนๆอย่างนี้เราก็กินได้นะครับ แต่ถ้าแก่เราก็ต้องแยกออกไปนะครับไม่ต้องเอามากินนะครับเดี๋ยวจะไม่อร่อยนะครับ